ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากไม่ได้เจอกันมานานแสนนานเนาะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรกันเลยนะ ช่วงนี้พอดีผมได้งานประจำเนาะ แล้วก็อยู่ระหว่างการทดลองงานนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรแบบที่มันหวือหวามากมายเนาะ ก็บวกกับว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับ ก็ จะออกไปเที่ยวไหนก็ไปไม่ได้เนาะ เข้าใจว่าหลายๆบ้านก็คงจะ work from home แล้วเหมือนกัน ก็บ้านเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ แล้วก็บ้านป๊าป๊ามาม้าก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ก็สาเหตุที่กลับมาถ่าย คลิปอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับ ก็เกิดจากว่าทางป๊าป๊ามาม้าเนี่ย คือผมมาเข้าใจว่าคงจะดูคลิปเก่าๆของผมเบื่อแล้วแหละ เพราะว่า คุยกันทางไกลแต่ละทีเนาะ หรือว่าคุยไลน์กันแต่ละทีเนี่ยก็ ป๊าป๊าจะแอบถ่ายรูปตอนมาม้านั่งดูคลิปตลอดเนาะ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปใหม่เลยละกัน ซึ่งเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของวัน อาสาฬหบูชาเนาะ ก็ต่อด้วยวัน เข้าพรรษา ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นวันหยุดยาว เราก็เลยวางแผนว่าจะ ไปเที่ยวภาคใต้กัน ก็คือไปหาอากงอาม่านั่นแหละ แต่ทีนี้ ก็เกิดสถานการณ์อย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะ เขาก็ทำการเบรกวันหยุดออก ก็จากเดิมหยุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ยกเลิกออกทำให้หยุดยาวแบบต่อเนื่องไม่ได้เนาะ เพราะว่า ผมเองก็ยังลาไม่ได้อะไรอย่างงี้ แล้วก็เขาก็ไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัดด้วย นั่นแหละครับ ผมก็เลยมานึกว่า เอ๊ะ ปกติเนี่ยเวลาไปใต้เนี่ย ซึ่งปกตินะ ถ้า ถ้าไปใต้เนี่ย เกือบทุกครั้งเนี่ยจะมีเมนูหนึ่งที่ไม่กินไม่ได้เลย นั่นก็คือหมูย่างเมืองตรังเนาะ วันนี้ก็เลยว่าจะ นั่นแหละ ทำกินแก้เข็ดไปก่อนนะครับ ก็สำหรับเครื่องปรุงอะไรพวกนี้ก็คงจะไม่ใช่สูตร เขาเรียกว่าอะไรอะ สูตรที่แท้จริงที่เขาใช้กันทำเนาะ ซึ่งเอาเป็นว่า อย่างที่บอกอะมันเป็นสูตรแก้ แก้เคล็ด ก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเหมือนกับคลิปน้ำเงี้ยวรอบที่แล้วหรือเปล่าเนาะว่า ทำแบบเขาเรียกว่าอะไร ด้นสด <laughs> โอเค ก็ เบื้องต้นผมก็ศึกษาจากอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็เปิดทิ้งไว้ นี่นะครับ นี่ลองหาข้อมูลดูแล้ว ก็อันนี้เป็นสภาพโต๊ะทำงานจริงๆนะ ก็เวลานั่งทำงานก็นั่งอย่างนี้นี่แหละ อันนี้ก็ใช้ conference เป็นโทรศัพท์เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ นั่งพิมพ์งานอะไรอย่างนี้ นั่นแหละ เข้าเรื่องของเราดีกว่า <laughs> นี่นะครับ ใครยังไม่เคยเห็นเนาะ หมูย่างเมืองตรังเห็นปะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปในหน้าจอให้ดูดีกว่า <laughs> โอเค ก็นั่นแหละนี่ก็คือหมูย่างเมืองตรังเนาะก็ถ้าใครยังไม่เคยกินก็ลองไปหากินดูนะครับนะแนะนำอร่อยมาก มันจะเป็นเขาเรียกอะไร signature มัน เขาเรียกหมูย่างสามรสมะ ที่มันจะมีคือจุดเด่นของมันก็คือจะมีหวาน มีมันแล้วก็มีเค็มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ จะเพิ่มรสชาติพิเศษด้วยน้ำจิ้มเนาะ ก็คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะมันจะมีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นมาเนาะทำให้รสแบบ <sighs> นั่นแหละงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่า ไป นี่นะครับก็เป็นส่วนประกอบเนาะ ของมันนะครับก็ อย่าง แรกเลยก็คือ ตัวหมูสามชั้นเนาะอันนี้พอดีไปตอนเย็นแล้ว <laughs> มันเลยได้ชิ้นส่วนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยสวยด้วยเนาะก็ถัดมา เป็นเครื่องพะโล้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกอะ จริงๆแล้วผงหมักที่เขาใช้จริงๆอะมันจะมีส่วนประกอบของเครื่องพะโล้แหละก็เป็นพวกอบเชยอะไรพวกเนี้ยแต่มันจะมีความเข้มข้นกว่านี้เยอะมากแต่อันนี้ก็คือผมขี้เกียจหาเนาะก็ เลย ใช้เป็นสูตรเมนูแก้ขัด ด้วยการใช้ผงพะโล้สำเร็จสำเร็จรูปนะครับ ก็ถัดมาเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทราย แดงหรือเปล่า นั่นแหละ แล้วก็มีกระเทียมนะครับแล้วก็มี ซีอิ๊วดำอันนี้ไว้สำหรับแต่งสีนะครับแล้วก็มี ซีอิ๊วขาว วัตถุดิบก็ประมาณนี้แหละง่ายๆ โอเคถ้างั้นแล้วเดี๋ยว เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็สำหรับก็สำหรับขั้นตอนแรกเนาะก็จะทำการเตรียมหมูก่อนนะฮะ ปึ๊บเราก็จะทำการกรีดหมูเนาะเป็นร่อง เพื่อเวลาที่เราใส่ เครื่องปรุงพวกนี้ลงไปอ่ะ มันจะได้เข้าถึงเนื้อได้ทุกอนูนิ้วนะครับ โอเค ต่อมาก็ผสมเครื่องก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะทำการผสมน้ำ เขาเรียกว่าน้ำน้ำทาก่อนนะฮะ โอเค ก็เริ่มด้วยกระเทียมนะครับก็สับละเอียดเนาะกระเทียมเนี่ยจะช่วยให้ หมูมันหอมขึ้นเนาะเวลาไปย่างนะครับก็ ถัดมาซีอิ๊วดำเติมใช้สำหรับเติมสีนะฮะ สีมันจะได้สวยๆเนาะก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก ถัดมาซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณนี้ครับ ถัดมาก็คือตัวเครื่องเนาะ นี้เราจะใช้เป็นกระบวย ก็อัตราส่วนเนาะ ก็ กะแบบลวกๆเลย หมูประมาณนี้ ก็ประมาณกระบวยครึ่งกระบวยอะ ผงพะโล้นะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ประมาณ สัดส่วนมันน่าจะประมาณเท่าครึ่งอะที่ที่เคยลองทำนะ แต่ลองทำก่อนแค่ประมาณครั้งสองครั้งนะ เพราะว่ากลัวเฟล <laughs> ประมาณนี้ อ่า อันนี้เหมือนจะหมด เออ หมดแล้ว แล้วก็คลุกนะ คลุกให้เข้ากันก่อน โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้แหละ ซึ่งต่อไปเนาะก็จะเริ่มหมักหมูกันนะครับ ก็ อันนี้คือสำคัญเลยนะ สำหรับการหมักอะต้องพยายามไม่ให้ส่วนของหนังหมูเนาะมันโดนพวกเครื่องพวกเนี้ย เป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันโดนปุ๊บหนึ่งคือ มันมีโอกาสที่หนังหมูอะจะไหม้ได้ แล้วก็ส่วนที่สองคือ ไอตัวหนังหมูอะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันจะ พอเราเอาไปอบแล้วอะอบหรือเอาไปย่างแล้วอะ มันจะไม่กรอบมันจะ เหนียวเหนียวอ่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นในส่วนของขั้นตอนนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะทำการทาพวกนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เอาลองบนฝาดีกว่า อ่ะฮะ แล้วผงพวกนี้ก็คือจะใส่ลงไปเลยนะ ซึ่งไอ้ผงไอ้ผงน้ำตาลที่เราเห็นเมื่อกี้คือคือไม่ต้องเห็นมันเยอะขนาดนั้นคือไม่ต้องกังวลนะว่า เราจะต้องกินทั้งหมดคือจริงๆแล้วอ่ะพอเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะน้ำตาลพวกนี้มันจะละลายกลายเป็นน้ำเลย ซึ่งน้ำหมักพวกนี้มันก็จะไปทำปฏิกิริยากับเนื้อหมูเนาะทำให้มันเนื้อหมูเนี่ยมันดูดรสชาติบางส่วนเข้าไปแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมันแห้งขึ้นอ่ะ อืมนั่นแหละเสร็จแล้วเมื่อหมักได้ที่อ่ะก็ เราก็จะเอาน้ำพวกนี้ทิ้งไปหมดเลยไม่เอามาใช้ต่อนะ เนี่ยก็จะเอาแต่หมูพวกนี้เอาไปย่างเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะ ก็ง่ายๆนะ ก็จะเอาไอ้เนี้ย มาแปะๆลงไปก่อน กระเทียมกับน้ำซอสที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นหน้า หน้าทำหน้าที่เราในการผสาน พูดเหมือนมีหลักการเนาะ นั่นแหละดูเขามาอีกที อ่า โอเคพอคลุกเรียบร้อยก็เอาโปะลงไปเลย โอเคตอนนี้นะครับผมก็ทำการทำความสะอาดหนังหมูของเราเรียบร้อยแล้วเนาะก็ ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการหมักมันไว้เนาะ ข้ามคืนเลย นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ โอเคไปเลย เอาละครับก็หลังจากที่ทิ้งหมูไว้ข้ามคืนเนาะตอนนี้ก็เช้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า หน้าตาของมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ ตัวน้ำหมักที่เราหมักไว้นะครับมันก็จะลายกลายเป็นน้ำทั้งหมดเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาหมูออกมานะฮะชึบอันนี้ อันนี้น่าจะหนังเหนียวแล้วแหละเหมือนน้ำมันเข้าไปนะฮะ ส่วนน้ำพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาทิ้งทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการย่างหมูกันเลยนะซึ่งระหว่างนี้ก็อุ่นตัวหม้ออบลมร้อนรอไปพลางๆก่อนเนาะ สำหรับการย่างนะครับผมคิดว่าน่าจะย่างประมาณ สองสาม รอบเนาะโดยรอบแรกนะครับก็จะทำการ กระตุ้นหมูก่อนย่างแบบไฟปานกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราจะทำการเอาหมูนี่นะครับใส่เตาไปแล้วเนาะ ก็อุ่นรอบแรกนะครับน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสิบนาทีแล้วก็ไฟสักสองร้อยองศานะครับสำหรับหม้ออบลมร้อนเนาะโอเคก็ใส่ไปเลย โอเคเดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะโอเคตอนนี้ก็ครบสิบนาทีเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเอาหมูออกมานะครับ ผึ่งก่อนแล้วก็ระหว่างนี้นะครับก็จะทำการล้างหมูนิดล้างหนังหมูเนาะนิดหน่อยนะฮะ ระหว่างนี้ก็คือให้พวกน้ำมันอะไรของหมูเนี่ยมันก็ ลงมาไหลลงมาด้วยเนาะมันจะได้ไม่เยิ้มเกินไปนะเวลาเรากิน ก็เดี๋ยวทิ้งมันไว้สักพักนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะหนังหมูกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะหมูก็เย็นละเดี๋ยวเราจะเอาหมูพวกนี้มาเจาะหนังเนาะ โอเคได้แล้วก็ทำการ เอาเข้าเตาอบเนาะ สำหรับรอบนี้นะครับเราก็จะลดไฟลงเนาะ สักประมาณร้อย ร้อยหกสิบแล้วก็อบประมาณสามสิบนาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบ และตอนนี้หมูของเราก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเอาออกมาดูกันเนาะ เรียบร้อยจากนั้นก็หั่น โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูเนาะ ก็ ชิ้นนี้แล้วกัน ร้อน <laughs> ก็ รสชาติกับกลิ่นได้แล้วเนาะ แต่ เหมือนจะมีปัญหากับหนังนิดหน่อย มันไม่กรอบนะครับ <laughs> ไม่เดี๋ยวเราเอาลองไปให้ แม่บ้านของเราลองชิมดูดีกว่า <laughs> กำลังนอนดูทีวีเหรอ อ่ะ เสร็จแล้ว
อะไรเราไม่ได้แต่งนะเนี่ย เห็นหน้าแล้วนะ
อ่ะลองชิมดู
อืมเหมือนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้ายร้อน
อ่ะลองชิมดู
อ้ายร้อน จานมันร้อน มันร้อนใช่ไหม หนังมันไม่กรอบอ่ะ หนังมันเหนียวอ่ะ ร้อน
แต่รสชาติกับกลิ่นได้ใช่ไหม
อืมเหมือน
แต่หนังมันไม่กรอบ
หนังมันไม่กรอบเหมือนเขาอ่ะ
คือจริงๆผมลองทำมาสี่ห้ารอบแล้วนะ แต่ยังมีปัญหากับหนังหนังมันไม่ยอมกรอบสักที ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำ ผิดตรงไหน
เอาไปทอดไหม
ทำไมทอดอ่ะ
อ๋อไม่ได้ฟูฟู ไก่อ่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ ง่ายๆ ก็ใครยังไม่เคยลองกินเนาะก็ลองเอาไปทำกินดู คือ จากที่ลองทำหนังมันอาจจะไม่ได้กรอบมากแต่ว่ารสชาติกับกลิ่นอ่ะมันคือใช่เลยเว้ย โอเค ก็ไว้ เจอกันรอบหน้า
ร้อน
บ๊ายบาย
หนังไม่กรอบอ่ะ อืมค่ะ